มีหัวหน้ามันด้วยป่ะน่ะ อุ้ย หัวหน้ามันโคตรน่ากลัวเลย แต่มันยังเป็นแบบพวกลิงโง่อยู่อะลิงโง่ติดต้นไม้ โอ้ level up เลย อุ้ย ลิงโหด มันคือลิงโหด คือลิงโหดโอ้ ไปแล้วสอง มันคือลิงโหด เออผมต้องกันด้วย เธอหมุน เธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอ อุ้ยมันเหลือเจ็ด นี่แน่ หมดแล้ว โอ้ของดีอยู่ได้ผ้ามา ไหนหัวหน้ามึง drop อะไรเนี่ย อ๋อ drop เชือกกับไม้เหรอ เชือกที่ผมยังไม่เคยได้เลยแต่ผมอยาก ผมอยากได้หนังอ่ะ ผมอยากได้หนังผมจะทำรองเท้าใส่อ่ะ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ fragment ฮัลโหล สวัสดีนะครับมิตรรักนักเล่นเกม Last Oasis ทุกคนเลยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมในเดย์จากช่อง Kz Esports นะครับก็ อันนี้มันเป็นเกมเพิ่งออกมาใหม่นะครับก็คือชื่อเกม Last Oasis นะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาทำไกด์เกี่ยวกับ ข้อมูลพื้นฐานในการเล่นนะครับเพราะว่าหลายๆคนเนี่ย ซื้อมาอาจจะงงๆว่าเออมันเล่นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับ เฮ้ย นั่นรถ รถใคร <laughs> โอเคขั้นแรกเลยนะครับหลังจากที่เพื่อนๆเข้ามาแล้วเนี่ย ก็น่าจะรู้กันอยู่แล้วแหละวิธีการเดินวิธีการอะไรอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเป็น ส่วนที่มันสำคัญแล้วกันก็คือการหาน้ำกินนะครับการหาน้ำกินของเกมนี้เนี่ยเพื่อนๆต้องหาต้นกระบองเพชรนะครับ อ่ะเดี๋ยวเราขับไปหากระบองเพชรกันก่อนเลย อ่านี่โอเคต้นกระบองเพชร ป๊าบจอด ปึ๊บแล้วเราก็เอาอันนี้ไปขุดนะครับเนี่ยไปขุดกระบองเพชรอย่างเงี้ย เราก็จะได้กระบองเพชรมาเนาะแต่ก่อนอื่นที่เราจะมีที่ขุดได้เนี่ยเราก็ต้องคราฟก่อนนะครับ เอ่อสักครู่นะครับ ถามว่าวิธีคราฟคราฟยังไง ก็ให้เรากดไปที่เอ่อ ตัว C นะครับอ่านี่ตัว C จะเป็นเกี่ยวกับพวกอุปกรณ์ที่เราสามารถคราฟได้อ่า weapon นี่อันนี้นะครับ เอ่อเราต้องปลดล็อกก่อนนะมันถึงจะคราฟได้วิธีการปลดล็อกก็คือเรากด O ครับ แล้วก็มาตรงอ่า crafting crafting อันนี้น่าจะเป็นสิ่งก่อสร้างอันนี้ เอ่อเดี๋ยวนะ มันต้องมีสักอันแหละ <laughs> อันนี้นะครับ อ่ะโอเค นี่ equipment นะครับ แล้วก็ตอนแรกอ่ะเราจะมีแค่อันนี้เนาะสามสิบห้า แล้วก็เราก็ปลดล็อกมาเป็นอันนี้ได้นะครับ ซึ่งมันจะใช้ fragment อ่ะ fragment อันนี้สำคัญมากนะครับ fragment อันนี้มันเป็นเหมือนพวกเซลล์สมองหรืออะไรอย่างเงี้ยในการวิวัฒนาการของเรานะครับ ซึ่งจะ drop ได้จากสิ่งมีชีวิตนะครับ ก็แรกๆเนี่ย ให้เราไปเอาเอาอันเนี้ยนะครับ ไปตีพวกลูซี่พวกลิงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่จะ drop fragment ออกมา คือตอนแรกเนี่ยเราจะมีกระบองอย่างนี้อยู่แล้วครับ เราก็วิ่งหวดลิงไปเรื่อยๆครับ มันจะมีลิงใน map นะครับ อ่ะ ก็หวดไปเพื่อที่จะเก็บ fragment มาปลดล็อก วิธีการปลดล็อกก็ง่ายๆครับ อย่างที่บอกเข้าไปหน้านี้นะครับ แล้วก็กดอันนี้มาแล้วก็กดเรียนครับอ่ะแล้วก็มันจะบอกอะไรอยู่ว่าเพื่อนๆเห็นข้างล่างไหมอ่ามันจะใช้หินแปดกับอ่า wood sharp นะครับหนึ่งเพื่อที่จะเป็นอันนี้เนาะก็หลังๆเนี่ยสามารถเรียนเป็นอย่างอื่นได้ถ้า fragment เราเยอะนะครับ แนะนำก็คือเรียนอันนี้มาก่อน แล้วก็เรียนไอถุงน้ำอันนี้มา ซึ่งจริงๆเนี่ยมันจะมี quest แนะนำอยู่แล้วนะครับอ่ะอันนี้คือวิธีการหาน้ำสมมุติว่าเพื่อนๆทุบกระบองเพชรมาแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ craft เจ้าเตากับข้าวมา วิธีการ craft เตากับข้าวยังไง เหมือนเดิมครับ กด O อ่าผมไม่แน่ใจว่าอยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงนี้หรือเปล่าเตากับข้าวจะอยู่ตรงนี้นะครับ แคมป์ไฟเนาะก็ใช้ fragment ในการเรียนเหมือนกัน พอเราเรียนมาแล้วเนี่ยมัน unlock เสร็จปุ๊บเนี่ย เราจะต้องแยกว่าของที่เราสามารถ craft ได้จากในตัวเนี่ย จะกด C นะครับนี่ craft จากในตัวจะกด C ถ้า craft แล้ววางพื้นเนี่ยมันจะกด B อ่าวางที่พื้นอย่างเงี้ยเนี่ยแคมป์ไฟเนี่ยเห็นไหมเราก็กดมาปุ๊บแล้วมันก็จะให้วางอย่างนี้นะครับอ่าเห็นไหมซึ่งเพื่อนๆก็วางได้เลย วางตรงไหนก็ได้นะครับอ่าแต่ผมวางไปแล้วอ่าพวกรถเนี่ย walker ก็เหมือนกันนะครับ walker ก็เหมือนกันเนี่ยมันก็สามารถวางข้างนอกได้แล้วก็เอาอะไหล่มาใส่ แต่ผม craft ไปแล้วอ่ะทีนี้พอเราได้แคมป์ไฟแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมวางไว้บนรถ เราก็กด F ครับ มันก็จะเข้าหน้าแคมป์ไฟเนาะเราก็เอากระบองเพชรเนี่ยใส่ไฟแล้วก็ใส่ไฟ ทีนี้ให้เรามากดตรง recipe ครับว่าเราอยากได้น้ำเท่าไหร่อ่ะผมจะเอาน้ำสิบหยดก่อนอ่ะเนี่ยเห็นไหมจะมีน้ำสิบหยด อันนี้คือเสร็จแล้วนะ เสร็จแล้ว เราสามารถคลิกซ้ายเพื่อที่จะกินได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมกินให้ดู เห็นไหมน้ำมันก็จะขึ้น เดี๋ยวผมจะกินให้มันเต็มไปเลยนะครับ แล้วก็ที่เหลือเนี่ยผมจะเก็บ เก็บใส่รถ อ่าสี่มันจะเก็บได้ทีละ มันจะเก็บได้ทีละห้าหยดครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็มาใส่กระเป๋าเราปั๊บ แล้วเราก็มาเปิด store รถเรานะครับ เพื่อที่ว่าเราจะเก็บน้ำอ่ะ น้ำเนี่ยมันเต็มได้แค่สี่สิบในรถ ดังนั้นส่วนอื่นเราก็เก็บมา อันนี้ก็ใส่ไว้ในนี้ เอาไม้เก็บ อ่ะ เสร็จนะครับวิธีการหาน้ำต่อไป จะเป็นวิธีการ เพิ่มเลือดนะครับเวลาเลือดเราลดเนี่ยจะทำยังไง เลือดเราลดใช่ไหมง่ายๆครับ เราขับรถเราเนี่ยไปหา เจ้า กอหญ้านะครับกอหญ้าอ่า เกมมันกำลังพัฒนาอยู่นะครับถ้าใครซื้อมาช่วงนี้ก็ เอ่อมันจะไม่ได้ดีมากแต่ว่ามันก็พอเล่นได้นะครับ อ่ะ พอมาถึงกอหญ้าเนี่ยเราก็เก็บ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 ให้มันได้ไฟเบอร์เยอะๆนะครับอ่าสำหรับทำ bandage bandage จะใช้ในการเพิ่มเลือด ไม่ยากไม่ยากอ่ะทีนี้เรากด O ครับวิธีการเรียน bandage ก็คืออยู่ตรงนี้นะครับอ่ะแล้วก็รู้สึกว่า bandage จะอยู่ตรง ตรงนี้เลย อ่ะอันนี้เนาะ ก็เรียนมานะครับพอเรียนมาเสร็จแล้วเนี่ย มันจะไปเพิ่มในตัว C นะครับจะไปเพิ่มในตัว C ก็คือ ตรงนี้นะครับสามารถ craft ได้โดยใช้ไฟเบอร์หกเราก็กดค้างครับ เอากี่อันนะมีเจ็ดอันแล้วเห็นไหม เวลาเลือดเราลดเนี่ยเราก็กดสามนะครับมันก็จะเพิ่มเลือดให้อ่า ทีนี้ก็ตัดปัญหาเรื่องน้ำเรื่องเลือดไปแล้วนะครับต่อไปเป็นการต่อสู้ วิธีการต่อสู้เนี่ยก็คือคลิก ตีจากด้านบน ตีจากด้านข้างด้านซ้ายด้านขวาเนาะอันนี้เป็นการตีเฮ้ย ผมเจอคนด้วยว่ะ อันนี้จะเป็นการป้องกันนะครับกันขวากันซ้ายกันข้างบนอย่างนี้นะคลิกคลิกขวากันคลิกซ้ายตีเฮ้ยผมเจอคนด้วยเห็นปะ เจอคนอ่ะ คนเขาขับไปอยู่ทางนู้นอ่ะเห็นปะตุ๊ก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 อ่ะเราจะตามไปดีปะ ไม่เอาอ่ะ เรามาสอนต่อดีกว่านะครับ ก็เรื่องเลือดเรื่องน้ำตัดปัญหาไปแล้ว วิธีคราฟรถก็คือเรียนเรียนรถมานะครับแล้วก็กด B เอามาวางประมาณนี้ ต่อไปเป้าหมายที่เราจะต้องทำเนี่ยก็คือให้เรากด เอฟ สาม นะครับมันจะโชว์เป้าหมายอ่ะเป็น quest ให้เราทำว่าเราควรทำอะไรบ้างอย่างตอนนี้ของผมมันให้หา fragment สิบ ชิ้นนะครับแล้วก็ unlock Fire Walking Station อะไรอย่างเงี้ยเราก็ทำไปได้นะครับถ้าเราทำถ้าจะทำนะ พื้นฐานมันก็มีแค่นี้แหละครับเราก็เดิน อ่าก็ ดับเบิลยู เอ เอส ดี เดินนะครับประมาณนั้น อ้อ มันยังมีการกด P อีก การกด P คือการอัพ stat นะครับว่าจะอัพ damage heart stamina หรือว่าวิ่งไวนะครับอ่าประมาณนี้ I ก็เปิดช่องเก็บของนะครับ G ก็คือเปิด clan เปิดดูว่าอ่า clan เราอยู่ ชื่ออะไรการสร้าง clan จะเชิญใครบริเวณใกล้ๆไหมอะไรอย่างนี้นะครับ ต่อไป M M จะเป็น map map ดู map ว่าอ๋อปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ map นี้นะอ่าแต่ถ้าเป็นดู map world เราก็คลิกที่ map world ครับมันก็จะ ซูมออกมาว่าเราอยู่ส่วนไหนเนี่ยส่วนไหนของ map นะครับอ่ะ ไอเรื่องการข้ามเซิร์ฟเนี่ยแน่นอนครับมีปัญหากันทุกคนแน่ๆเพราะว่าแรกๆผมเล่นกับเพื่อนผมเนี่ยมันเข้าคนละเซิร์ฟกัน ก็เลยแบบเอ้ยเราจะย้ายเซิร์ฟยังไงล่ะจะได้มาเล่นด้วยกันได้ จริงๆเนี่ย วิธีที่ง่ายที่สุดที่ผมแนะนำคือถ้าเข้าคนละเซิร์ฟไปแล้วนะครับให้เพื่อนๆเลือก กด อี เอส ซี นะครับแล้ว respawn นะครับอ่าพอกด respawn เสร็จเนี่ยให้มาตรงแท็บ world นะครับ แล้วทีนี้เพื่อนๆก็เลือก เลือกเกิดในจุดเดียวกันกับเพื่อนสมมุติว่าเรานัดกับเพื่อนว่าโอเค เราจะเกิดจุดนี้นะอันเนี้ยเราก็กดไปที่จุดนี้ครับแล้วเราก็กดคลิก ซ้ายค้างนะครับเพื่อที่จะลงเกิดในจุดจุดนั้นก็คือเลือกเลือกให้มันตรงกันอะ แต่เราต้องกด respawn ก่อนนะอย่างนัดกันว่าจะเป็น Ocean Ocean ห้าเราก็กดไปที่นี่หรือว่าที่ไหนก็ได้ตรงนี้เนี่ยใน map world ให้มันเป็นที่เดียวกันนะครับหลังจากนั้นเราก็เข้าเซิร์ฟมาแล้วเราก็ลองพิมพ์แบบว่า hi อะไรดูอย่างเงี้ยว่ามันขึ้นในเซิร์ฟไหมซึ่งอันนี้เป็นวิธีการข้ามเซิร์ฟของ ของ Last Oasis เออวิธีการเปลี่ยนเซิร์ฟนะครับซึ่งถ้าตอนแรกเราเลือกเซิร์ฟไปแล้วเนี่ยมันก็จะ ไม่ให้เราเปลี่ยนแล้วนะครับก็ต้องมาเปลี่ยนในเกมหรือว่าจะขับ walker ไปก็ได้นะครับขับ walker ไปก็คือดูตาม map อ่าเราจะออกไปจากตรงไหน สมมุติว่าตอนนี้เราอยู่ตรงนี้ อ่าเราอยู่ที่นี่เราจะไปนี่ใช่ไหมเราก็ต้องเลี้ยว ซ้ายลงมาเราก็กด M เลี้ยวซ้ายลงมาผมก็ต้องตรงมานี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับมันขับไปหาเพื่อนได้เนาะ ส่วนวิธีการ craft ของอื่นๆนะครับอย่างที่บอกว่ามันต้องหา fragment นะครับซึ่งการหา fragment เนี่ยเราจะต้องหาลูซี่หรือว่าลิงหรือสิ่งมีชีวิต เพื่อที่ว่ามันจะได้ drop คล้ายๆเซลล์สมองมานะครับ ยิ่งมี fragment เยอะเนี่ยเราก็จะ สามารถ craft อย่างอื่นได้เยอะ ก็เพื่อนๆสามารถดูวิธีการ craft เนี่ยได้จากตัว P เอ้ยตัว O สิเนี่ย craft วิตามินอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยอย่างเนี้ยใช้หก fragment นะครับข้างบนเห็นไหมเลขหกเขียวๆผมมีเจ็ดผมสามารถเรียนได้นะครับแต่ว่าผมยังไม่เรียน <laughs> อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับพวกอ่านี่กระป๋องน้ำใหญ่พวกไอ้นู่นไอ้นี่ไอ้นั่นอาวุธอะไรอย่างเงี้ยนะครับเยอะนะครับเราสามารถเรียนได้แรกๆนี่แนะนำว่าให้ฆ่าสิ่งมีชีวิต เพื่อที่จะเก็บ fragment เนาะ ผมขอหาสักตัวหนึ่งให้ดู เอ่อมันน่าจะอยู่แถวนี้สิ นั่นหรือเปล่าอันนั้นรถรถของคนแน่ๆ ขอเวลาหาหน่อยอยู่ไหนนะ เจ้าลิงกัง อ๋อผมต้องเข้าไปในนู้นซะหน่อย อ้อมันมีวิธีการไต่ด้วยนะวิธีการไต่ก็คือให้กดตรง scroll เมาส์นะครับแต่ว่าเราต้องติดตั้งอ่า ไอเขาเรียกอะไรนะที่ไต่ก่อน ตั้งที่ไต่ วิธีการดูอะไหล่ในตัวเราว่าเราใส่อะไรบ้างนะครับเราก็กด I ขึ้นมา แล้วก็กดตรง show equipment ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะโชว์ว่าเราใส่อะไรบ้างเห็นไหมผมใส่ อ่าผ้าโพกหัวเสื้อแล้วก็กระติกน้ำนะครับแล้วก็เป็นอ๋อ grappling hook grappling hook เออใช่ grappling hook ต้องใส่ติดตั้ง grappling hook ด้วยนะถึงจะปีนเขาได้ ซึ่งก็ craft ได้เหมือนกันครับทุกอย่างมัน craft มาได้ หลักๆที่ผมอยากจะให้จำก็คือ bandage กับการหาน้ำเนาะเราจะได้มีชีวิตรอด จากทะเลทราย จริงๆอ่ะมัน craft รถใหญ่กว่านี้ได้ด้วยนะแต่ว่าผมเพิ่งเล่นได้ ไม่ถึงเท่าไหร่อ่ะยังเล่นได้ไม่ถึงสิบชั่วโมงเลยเกมเพิ่งซื้อมาผมก็มา รีวิวให้ดูเลยว่าโอเคพื้นฐานของการเล่นเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างควรเล่นแบบไหนอะไรอย่างนี้เนาะ แรกๆผมแนะนำว่าเสียง เสียงแตกเลย แรกๆผมแนะนำว่าให้ ให้ทำ quest ไปเรื่อยๆก่อนนะครับทำ quest ไปเรื่อยๆเพราะว่า quest มันจะสอนให้เราเล่นเป็นเนาะก็คือเนี่ย เอฟ สาม เนี่ยครับมันมันจะสอนให้เราทำทุกอย่างแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเป็นเองนะครับ ถ้าคนเก่งภาษาหน่อยก็จะเล่นง่ายครับเออก็จะเล่นง่าย ว่าผมเจอแล้วล่ะเจอรังลิงกิงกองแล้ว อยู่ข้างหน้านี้เองโอเคเนี่ยอันนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับพวกรังของลูซี่หรือว่ารังของลิงนะ ก็เดี๋ยวผมจะลงไปหา fragment ให้ดูก่อนแล้วกันนี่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 นายมีลิงอยู่สองตัว ผมจะใช้อาวุธเป็นอันนี้ละกันเพราะผมเพิ่งเล่นใส่เสื้อมาหนึ่งตัววิ่งไปโจ้งๆเลย โอเคลูซี่มา มา เดี๋ยวผมจะลองตีให้ดูก่อน อ่ะกันข้างบนอ่า กันซ้ายเออ หวด เฮ้ยโอ้โห มีอาการกระตุกนิดนึง กด F เป็นการรูทของนะครับกด F เป็นการรูทของมีการกระตุกนิดนึงเอาใหม่ กันข้างเออ ทุบกันข้าง นี่เรากันข้างโอ้โหไม่ต้องกันแล้วหงายท้องไปเลย นี่ไงได้ fragment แล้วเพื่อนเห็นปะ เมื่อกี้ได้ fragment มาหนึ่งอัน นี่ไงผมก็เป็น fragment เป็นเป็นเจ็ดแล้วอันนี้เป็นวิธีการหา fragment นะครับหาจากสิ่งมีชีวิตแล้วเราก็จะเจอรังมันอยู่เป็นอย่างนี้เนาะ รังมันก็จะเป็นอย่างนี้ถ้าเราติดตั้ง grappling hook เนี่ยเราก็กระโดดขึ้นไปโดยการคลิกกด scroll เมาส์ปุ๊บแล้วก็กระโดด โอเคขึ้นมาแล้ว สวยงาม ทีนี้เราก็มาเคาะหม้อข้าวมันครับ โอ้เคาะยากเหมือนกันนะเนี่ย มันมีเหลี่ยมของมันอยู่หม้อข้าวเนี่ย เอ้ย เอ้ย เออแล้วกด F root ครับ ได้ไม้ยี่สิบแปดกับหินยี่สิบนะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นการหา fragment เพื่อที่จะเราจะเอาไปเรียน craft นู่น craft นี่นะครับ ประมาณนี้ มีอะไรอีกที่ผมยังไม่ได้บอกสำคัญเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในทะเลทรายก็น่าจะเป็นแค่น้ำนั่นแหละเนาะ อ๋อ ส่วนวิธีการเปิด สมมุติว่าเรากด F เนี่ย ก็คือเราจะขี่มันขี่ขี่ walker เราไปเลยนะครับ แต่ว่าถ้าเรากดเอาเมาส์ไปชี้แล้วกด scroll เมาส์เนี่ยเห็นไหมว่ามันจะมี Open Store อ่ะมีหัวข้ออื่นๆนะครับ เราก็เลื่อนมาแล้วกด F อันนี้ก็เป็นการเปิด Store เห็นไหมอ่า มันก็จะสามารถเก็บของในรถได้ Walker เนาะ แล้วก็อัปเกรด Walker ได้นี่ อัปเกรดมาถึงขั้นนี้แล้วของผมนี่ใส่น้ำได้ใส่ของได้ แล้วก็รู้สึกว่าอันนี้ทำอะไรได้ก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งเล่น <laughs> แต่ก็ว่าอัปเกรดไปก่อนนะ อ่ะผม ผมได้บอกหรือยังว่ากด B เนี่ยมันจะเป็น craft อ่ะบอกหน่อยก็ได้ก็คืออันเนี้ยครับแคมป์ไฟ ครับ อันนี้คือที่นอนที่นอนหินเป็นจุดเกิด Walker Part อันนี้ก็เป็นพวกแบบพวกปีกพวกอะไรอย่างเงี้ยนะ เอามาตกแต่ง ไอตกแต่งรถแล้วก็ Walker เนี่ยคือรถอ่ะประมาณนี้ซึ่งไอใน B เนี่ยใน Building เนี่ยเราสามารถปลดล็อกได้จากตัว P ไม่ใช่ตัว P สิตัว O อ่ะ <laughs> แล้วมันก็จะอยู่ในนี้อ่ะสมมุติว่าบางอย่างเนี่ยเราปลดล็อกมาแล้ว แล้วมันไม่ขึ้นในตัว C เนี่ย มันก็จะไปอยู่ในตัว B อ่ะมันจะมีทั้งตัว C กับตัว B เห็นไหมอย่างเงี้ย คือตอนนี้ผมอยากได้รองเท้ามากเลยแต่ผมไม่มีหนัง ดื้อดื้อเดี๋ยวผมขอขับรถไปเรื่อยๆก่อนละกันหา ลูซี่ สักจุดหนึ่ง ผมว่าเกมมันค่อนข้างกินสเปคอยู่นะเนี่ย เมื่อกี้นี่มีกระตุกไปนิดนึงเลย ครับขับ รถขับรถปูนปูนปูน รถเนี่ยยิ่งเราขับไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะยิ่งไวขึ้นเรื่อยๆนะครับ จริงๆถ้าเพื่อนๆรู้หลักแล้วอ่ะมันก็น่าจะเล่นง่ายแล้วแหละ ก็แค่ไล่ quest ไปเรื่อยๆนะครับ เอ่ออยู่ตรงไหนอีกนะเจ้าแคมป์ลิงน้อย สำคัญนะครับอย่าลืมเก็บกระบองเพชรนะครับใครขยันฟาร์มก็ฟาร์มกระบองเพชรกับไม้ไว้ด้วยเอาไว้กินน้ำผมรู้สึกว่าผมกินน้ำได้ปะเอาน้ำหมดวิธีการกินน้ำจากรถก็คือกด F ขึ้นมากดเปิด store นะครับเห็นน้ำที่เราเก็บไว้ในรถไหมเราคลิกขวาไปเลยครับอึกอึกอ่า กินน้ำไอ้นี่ขับต่อครับ โอ้มีคนสวัสดีเราด้วย โหนี่บ้านลิงใหญ่เลยปะเนี่ย บ้านลิงหรือบ้านคนหรืออะไรหรือซากปรักหักพังอะไร ผมสามารถขึ้นไปดูได้ไหม เราขึ้นไปสำรวจกันดีกว่าไป ขึ้นไปสำรวจกันดีกว่า สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม ไม่มีใครอยู่ใช่ไหมขอขึ้นไปหน่อยนะป๊าบ อู้ Lose not damage เหรอ อู้ได้เสื้อ กับ fragment สองอันน่าจะเป็นซาก ซากเรือเหรอซากเรือที่แตกหักใช่ไหม อืมผมต้องเคาะมันปะ ผมต้องเคาะให้มันแตกนะครับโอเค เคาะก่อนป๊อกป๊อก คล้ายๆเป็น supply นะครับสามารถหาได้ โอ้แล้วก็ loot อู้ได้ไม้สิบเก้า fragment หนึ่ง อี เอ็กซ์ พี ร้อย จะหาของไปเก็บรถก่อนละกัน วิธีจัดของนะครับมันน้ำหนักมันเต็มอยู่เนาะเปิด store มาครับจัดของกันดีกว่า อะไรที่ไม่สำคัญนี่ทิ้งไปได้เลย เสื้อผมมีสองตัวแล้วว่า เอ่ออะไรมันหนักอ่ะอันนี้ทิ้งไปก่อนแล้วกันนะ กระบองผมเอามาเปลี่ยนกับอันแรกแล้วเอาอันนี้ทิ้งซะ นี่อันนี้คือน้ำหนักนะครับร้อยโลเรา ใช้ไปแล้วเจ็ดสิบหกโลนะครับไม้ร้อยเหรอ ไม้ร้อยก็น่าเก็บนะเนี่ย ประมาณนี้แล้วกันไม่ได้หนักมาก หมดแล้วใช่ไหมของ ของหมดแล้วใช่ไหมตรงนี้ไปต่อดีกว่า อันนี้ก็เป็นวิธีฟาร์มที่ดีอีกวิธีหนึ่งนะคือฟาร์มจาก supply แต่ว่าผมอยากได้ fragment มากเลยตอนนี้ผมต้องการแน่ผมเจอแล้วผมเจอแล้ว เจอแคมป์ลูซี่แล้ว น่าจะแคมป์ใหญ่ด้วยโหเดี๋ยวผมขอ ขอ boost สักอีกหนึ่ง step จอดก่อนจอดก่อนอ่ะ ไปบู๊กันดีกว่า โอ้ยแคมป์ใหญ่มาก ขอสักตัวสองตัวได้ปะ สวัสดีครับมีใครอยู่ไหม มีใครอยู่ไหมครับ น่าจะมีแล้วแหละเสียงแบบนี้ อู้นู่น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  มีแยกมาตัวหนึ่งมีแยกมาตัวหนึ่ง ผมไปตีตัวแยกก่อนดีปะ มานี่เร็ว เจ้าลิงกังเจ้าเป็นหัวหน้าเหรออือ เออโอ้โหโดน หงายท้องไป ผมไม่ได้ fragment น่ะ ขออีกตัวดิ ขออีกตัวจะปิดคลิปแล้ว มันมีหัวหน้ามันด้วยป่ะน่ะ อุ้ย หัวหน้ามันโคตรน่ากลัวเลย แต่มันยังเป็นแบบพวกลิงโง่อยู่อะลิงโง่ติดต้นไม้ โอ้ level up เลย อุ้ย ลิงโหด มันคือลิงโหด คือลิงโหดโอ้ ไปแล้วสอง มันคือลิงโหด เออผมต้องกันด้วย หมุน เธอหมุนรอบฉันฉันหมุนรอบเธอ อุ้ยมันเหลือเจ็ด นี่แน่ หมดแล้ว โอ้ของดีอยู่ได้ผ้ามา ไหนหัวหน้ามึง drop อะไรเนี่ย อ๋อ drop เชือกกับไม้เหรอ เชือกนี่ผมยังไม่เคยได้เลยแต่ผมอยาก ผมอยากได้หนังอ่ะ อยากได้หนังผมจะทำรองเท้าใส่อ่ะ อุ้ยอันนี้อะไรอ่ะ โอ้ fragment เดี๋ยวนะ อันนี้ damage ห้าสิบหกใช่ไหมผมสามารถเอามาแทนกระบองได้ปะ กระบองผมกากกระบองใส่อันนี้ดีกว่า อ่า อันนี้ค่อยดูดีหน่อยแล้วเก็บอันนี้มา เศษกระดูกเอาไว้ craft ของได้นี่ ตะบอง เรียกตะบองว่า มา มาเลยลิงกัง เออ เออ เออโอ้ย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 ตายตายเออ ไม่ครับมันเป็น มันเป็นวิธีการสาธิตนะครับสาธิตว่าแบบถ้าสมมุติเราตายเนี่ย <laughs> ถ้าเราตายเราจะทำยังไงอะไรอย่างนี้นะครับก็ถ้าสมมติเพื่อนๆตายเพื่อนๆก็กด spacebar ได้เลยครับอันนี้อันนี้เป็นการสาธิตจริงๆนะ ไม่ต้องกลัวว่าของจะหายนะครับถ้ารถเราอยู่ใกล้ๆนะครับทีนี้พอเราตายเสร็จแล้วเนี่ย มันจะมีหัวข้อให้เลือกก็คือเกิดในทะเลทราย อ่าเกิดในแบบว่า อ่าที่ safe zone อ่ะเอออะไรอย่างเงี้ยแต่ผมแนะนำว่าถ้าเรามีรถเนี่ยให้เราเกิดที่ อ่ารถเรานะครับก็คือ spawn at อ่า fly fly walker นี่อันนี้นะครับเราก็จะมาเกิดที่รถเราเห็นไหมสบายโอ้ไม่ต้องตื่นเต้น แล้วทีเนี้ยเราก็วิ่งไปเก็บของนะครับไม่ยาก ไม่ยากไม่ยาก เมื่อกี้ผมลืมไปด้วยว่าเลือดน้อย <laughs> ก็ถือว่าสาธิตการตายไปแล้วกันแล้วทีเนี้ยเราก็วิ่งมาลูทของเรา ง่ายๆเก็บมาปุ๊บแล้วเราก็วิ่งโอ้โหสับ สับยกสับยกโอ้ใจเย็นลูก ขอใส่อาวุธก่อนได้ไหมนะรถใครวะเนี่ย แป๊บนะขอยืมแป๊บ อ่าใส่อันนี้มา ใส่อันนี้ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ชุดด้วยปึ๊บมา เมื่อกี้ใครเปรี้ยวโอ้เมื่อกี้เลือดน้อย มาใหม่สิแคมป์นี้นี่แคมป์ใหญ่อยู่เหมือนกันนะ แคมป์ใหญ่นะกันกัน หวดตับหวดไปกันกันกันเป็นหลอกนี่ไงเล่าแตกไปดิ เอ้ย เอามาดิมาดิเอาดิกันเป็นเว้ย มาดิ เอาดิโอ้ เฮ้ย ยังไม่หมดอีกเหรอ ผมอยากรูทของก่อนอ่ะ ของรูทไม่ได้เหรอแย่จัง เดี๋ยวนะ มันมี fragment ตั้งสิบสองไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ ผมเก็บมาหมดยัง อ๋อช่องเต็มงั้นผมทิ้งอันนี้เก็บอันนี้มา ช่องเต็มบ่อยจัง รู้สึกจะมีปัญหากับการช่องเต็ม อันนี้เก็บไม่ได้เหรอ ค่าได้เวลอย่างเดียวใช่ไหม โอเคกลับ walker เราดีกว่าก็หลักๆวิธีการเล่นก็จะเป็นประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ฟาร์มก็กด F นะครับเนี่ย แล้วก็มีที่ขุดก็ขุดหาน้ำกินซะ เวลาตายก็เกิดที่รถนะครับอ่า ระบบการโครงการ craft ก็ประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมขอ เก็บของก่อน ของนี้มันโอเคอยู่เนี่ยเสื้อตัวหนึ่งนี้ผมเก็บไว้ให้เพื่อนใส่ เชือกก็เก็บได้แต่หนังหายยังไงไม่รู้ อ่ะกด P ผมมี stat อยู่หนึ่งใช่ไหมนี่ผมอัพเต็มไปแล้วผมน่าจะอัพ อ่าน่าจะอัพวิ่งไวสักหน่อยนะ เออ speed นะครับอัพไปเพราะว่า damage อันนี้มันเต็มไปแล้วอ่ะโอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับก็น่าจะคร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับการเล่น Last Oasis นะครับถ้าใครชอบเนี่ยหรือว่าคลิปนี้มันพอมีประโยชน์สำหรับใครบ้างนะครับก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันนะครับถ้าใครดูผ่าน Facebook เนี่ยก็ฝาก follow page ไว้ด้วยนะครับส่วนคลิปหน้าเนี่ย จะเป็นคอนเทนต์เกี่ยวกับอะไรหรือว่าเป็นเทคนิคในการเล่นแบบไหน อาจจะเป็นการ สร้างรถ สร้างรถที่มันแบบใหญ่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยคอนเทนต์ก็อาจจะมีมาเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันก็ อันนี้มันก็เป็นพื้นฐานนะนะเออสำหรับ สำหรับใครที่ไม่รู้นะครับอ่ะโอเคเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย